ครับคู่นี้ก็ ถือว่าถูกคู่ถูกเวลา
ไปปลายเอาอยู่ มีนอกมีใน
ตัวนี้มึงทีกูที ผมก็ยังชอบ
ให้คิวมวยลูกหนักครับ
สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมโดยหงส์แดงสุรินทร์ มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 13 จัดได้ดีมากๆคู่เอกเนี่ยโอ้โหวันนี้คู่เอก 2 คู่ยักษ์เลย โยคิรีทีเอ็นมวยไทยดวลกับเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทย119นี่คือเอกหนึ่งส่วนเอก2นะวันชัยน้อยพานทองยิมวันนี้ดวลกับ เพชรสยาม น้ำดื่ม T2A Water อุบล122นี่คือ2คู่เอกที่แฟนมวยไทย7สีพลาดไม่ได้ คู่เอกเนี่ยวันชัยน้อยนะจอมเก่าซ้ายไหลเรือไฟวันนี้เจอนักชกฟอร์มฮิตฮอต เพชรสยามจอพระยา ซ้ายเมืองช้างจากสุรินทร์โอ้มวยคู่นี้พลาดไม่ได้วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดโดยหงแดงเสิร์ฟส่งตรงถึง FC นอกจากนี้นะกูรูเกาจิ้งยังพูดถึงมวยคู่เอกว่าอย่างไรท้ายรายการไปชมกัน FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบก่อนเข้ามวยไทย7สีอาทิตย์ที่13มาดูมวยไทย7สีอาทิตย์ที่6กรกฎาคมก่อนเขาบอกว่าน่าติดตามมากๆคู่หนึ่งผักบุ้งเพชรเกตเพชรเจอกับเพชรสิงห์ขอสอสมานกาเมน103เรทนะก่อนชกนี่หูต่อยาวเลยผักบุ้ง 7-1 มวยคู่นี้เพชรสิงห์ขอนะตอนเช้าทำน้ำหนักเนี่ยทุกคนมองว่าเพชรสิงห์ขอไม่น่ารอดโอ้การทำน้ำหนักของเพชรสิงห์ขอเนี่ยใช้เวลาทำน้ำหนักนานมากๆ3ปอยนะเกิน 2.6 ปอยแรกนะใช้เวลาเกือบชั่วโมงลดเหลือ 104 ปอยที่2นะ ครึ่งชั่วโมงลดเหลือ 103.4 หลังจากนั้นโอ้โหใช้เวลาอีกประมาณ30นาที ลดเหลือ 103 ตามพิกัด การลดเนี่ย ไม่มีงอแงตั้งใจลดสภาพ อาจจะอิดโรย กูรูเกาจิ้งเขามองว่าวันนี้เสร็จผักบุ้งแน่นอนเกมการชกนะโอ้เป็นผักบุ้งพลาดโดนหมัดขวาตรงหล่นไปก่อนนะหลังจากนั้นยก3กลับมาได้นับคืนทุกคนมองว่าผักบุ้งดีกว่าหมด สุดท้ายนะผักบุ้งเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนเพชรสิงห์ขอเนี่ยตั้งเกมรับแล้วมีกำลังใจ 50,000 จากพี่จิมมี่ด้วยโอ้โหเกมวันนี้เพชรสิงห์ขอสู้ตาย สุดท้ายผักบุ้งทำอะไรไม่ได้เลยนะผักบุ้งมีเหี่ยวปลาย ดูโฉงชางนะระบบการป้องกันตัวไม่ดีเลยสุดท้ายเพชรสิงห์ขอ เปียดเฉือนชนะคะแนนเหลือเชื่อ โอ้โหนี่คือคู่หนึ่ง ส่วนคู่สองนะคู่สองวันนี้ทีมผ้าเบรกคอมแพคเจอกับมนพการสิทธิ์เพชรรู้กัน วันนี้ขอบอกว่าทีมหาไม่เจอ มนพการเห็นอาวุธทุกอย่างของทีม โอ้วันนี้สเต็ปการชกของมนพการสวยงามมากๆวันนี้มองเห็นอาวุธทุกอย่างมาลูกไหนมนพการ เก็บเกลี้ยงเลยวันนี้โอ้วันนี้ต้องชมมนพการว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆมาถึงคู่3รองคู่เอกซาเวียสอเดชาพันธ์เจอมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มวันนี้มาวินนะ ต่อยนวมใหญ่นะไม่กลัวถ้าต่อยนวม4 ออนเนี่ยโอ้โหว่าไปอย่างวันนี้รับกินเลยนะวันนี้มาวินรับกินโอ้โหสาดแข้งแต่ละดอกเนี่ยตุ้มตุ้มตุ้มขณะที่ซาเวียเนี่ยเดินเข้ามาต่อยวันนี้นวมใหญ่ ต่อยนะไม่หลับไม่หล่นโอ้โหวันนี้มาวินรับเจี๊ยะมองเห็นทุกอย่างเลยหมัดมาผมวางแข้ง คุณแข้งมาผมถอยก่อนแล้ววางแข้งตอบโอ้โหวันนี้มาวินทำหน้าที่ในตัวเองได้ดีเห็นอาวุธทุกอย่างของซาเวียแล้วสุดท้ายชนะได้ในที่สุดส่วนคู่เอก เพชร เจอกับโฟกัส โอ้โหมวยคู่นี้นะ เพชร นาทีแรกของแดงมองว่าแพ้ทางหรือเปล่าแล้วก็แพ้ทางจริงๆนะ FC มวยคู่นี้ภาค5เพชรบอกว่าพอแล้วไม่น่าจะมีภาค6โอ้วันนี้สู้ไม่ได้เลยเพชรเนี่ย อาวุธนงอาวุธนำหมัด ใช้ไม่ได้วันนี้โฟกัสมองเห็นหมด โอ้ออกหมัดโฟกัสก็มองเห็นออกแข้งโฟกัสก็มองเห็นเข้ามา จะแทง ก็ขวางหน้า คาสู้โอ้โหวันนี้โฟกัสรับกินทุกอย่างมองเห็นอาวุธของเพชร สุดท้ายนะเพชรแพ้คะแนนขาดลอย คู่เอกชิงแชมป์ว่าง130แชมป์ คนเก่า นะอดีตแชมป์คนเก่ากลับมาเป็นแชมป์คนใหม่ได้อีกภาคหนึ่งต้องชมโฟกัสว่าวันนี้โชคดีมากๆนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่6กรกฎาคมบทวิเคราะห์หงแดงเข้า1คู่นะเข้ามาวิน ไม่ว่ากันหงแดงเสิร์ฟส่งข้อมูล ถึง FC นะ FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ถ้า FC ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวน FC หงแดงสวนก็เยอะนะ FC โดยเฉพาะ FC ถามว่ามวยคู่ไหนน่ารองที่สุดหงแดงบอกว่าถ้าน่ารองที่สุดก็โฟกัสนะ FC สุดท้ายโฟกัสก็กลับมาได้แล้วกลับมาได้แบบสวยงามเหมือนมวยแพ้ทางสู้กันไม่ได้เลยวันนี้อาวุธทุกอย่างโฟกัสแนมเห็นเหมือน มาถึงมวยไทย7สีอาทิตย์ที่13คู่หนึ่งนะทัพหลวงเพชรเกตเพชรเจอกับพรนำโชคสภูมิพัฒน์125ทัพหลวงนี่19จากชุมแพขอนแก่นขณะที่พรนำโชค19จาก พระพรหมนครศรีธรรมราชมวยคู่นี้เคยเจอกันมา1ไฟนะ FC เป็นทัพหลวงเคยชนะคะแนนพรนำโชคมาเนี่ยที่ช่อง7พร ทัพหลวงเนี่ยนะ FC 3ฟอร์มล่าสุดแพ้นอกยก3สเตฟานสตเหี่ยวบางแสนวันลุมพินี ชกโชว์นะเจอซ้ายรัตนพอหอมกลิ่นสุดท้ายชนะ นอกยก2ดาวสยามสอเดชพันธ์ส่วนทัพหลวงเนี่ยแพ้รวดเลย3ฟอร์มล่าสุดเนี่ยแพ้ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรแพ้ไกรทองพิยูผ้าใบสุดท้ายแพ้ป่าพิภพเอราวัณ ทัพหลวงนี่ขวานะเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวา เข่าในเหนียวแน่น อาวุธหนักแรงขณะที่พรนำโชคเนี่ยพรนำโชคเปิดเกมเหมือนกันแข้งขวาหนักแรง ในเหนียวแน่นมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ทัพหลวงนะ มองไปว่าอาวุธนี่หนักแรงมองว่าเร็วกว่า มองว่า ฉลาดกว่านะขณะที่พรนำโชควันนี้หงแดงมองว่าช้า แข้งขวาหนักแรงส่วนในดีแต่วันนี้มองว่าช้านะมองว่าช้ากว่าวันนี้ทัพหลวงจะเบียดเฉือนชนะพรนำโชค ย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่ง FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดนะชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2ก้องโนวาหรือก้องพบคนเดียวกันนะบางแสนไฟขับเจอกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง125ก้องพบนี่20จากลมศักดิ์เพชรบูรณ์นะขณะที่ เพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนี่18จากภูสิงห์ศรีสะเกษ ก้องพบเนี่ย3ฟอร์มล่าสุดนะแพ้แสนวริศพอหอมกลิ่นชนะ ไอซา คาร์บนะโอ้โหมวยมันพันเอ็กตรีมชนะน็อกยก3อาชา ในนะวออุรชานะ ส่วนเพชรก้องฟ้าเนี่ยแพ้สิงห์ดำกาแฟโฟกัสแพ้แสนวริศพอหอมกลิ่นสุดท้ายชนะน็อกยก1ไข่มุกขาววันของโอม มวยคู่นี้ก้องพบเข่าในนะเป็นมวยขวาเดินหน้า เสียบแทงนะสรีระรูปร่างดีตัวใหญ่ขณะที่เพชรก้องฟ้านี่ซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้าย สรีระรูปร่างดีศอกคม มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรก้องฟ้านะหงแดงชอบไปที่สรีระรูปร่างนะซ้ายทางมวยได้เปรียบแข้งซ้ายหมัดซ้าย ในเนี่ยก็สู้ได้วันนี้เพชรก้องฟ้าจะเบียดเฉือนชนะก้องภพ หรือว่าก้องโนโวนะชื่อใหม่บางแสนไฟท์คลับสนุก มาที่รองคู่เอกโยคิรีทีเอ็นมวยไทย เจอกับเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัย119โยคิรีเนี่ยขุนเข่าตำไรธมนะ24จากเมืองสุรินทร์ขณะที่เพชรฤทธิ์เนี่ย20จากพระพาชัยนะบุรีรัมย์ ฟอร์มล่าสุดของโยคิรีเนี่ยแพ้ฉลามดำนายกเอท่าสารา แพ้เด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์สุดท้ายนะแพ้แตก วันนั้นหัวชนกันนะ ยก4เด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์ ขณะที่เพชรฤทธิ์เนี่ยแพ้สิงห์ดำยุทธสุราชแพ้สะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมือง สุดท้ายชนะทศกัณฐ์ช้างนครศรี มวยคู่นี้นะฮะโยคิรีนี่เข่าในเหนียวแน่นขณะที่เพชรฤทธิ์นี่ครบเครื่องหลากหลาย มวยคู่นี้นะหงแดงชอบไปที่หยกคีรีนะชอบไปที่ลูกแข็งแรงแข็งแรงนะหมัดขวาใช้ได้หัวจิตหัวใจดี ขณะที่เพชรฤทธิ์นี่ครบเครื่องหลากหลายขวาแข้งขวาหมัดขวาอาวุธเยอะ ในนี่ใช้ได้เลยดูจากการชิงแชมป์112นะ เจอกับเพชรบ้านไร่เพชรฤทธิ์เนี่ยเอาเพชรบ้านไร่อยู่เลยตอนนั้นนะชิงแชมป์112ใครก็มองว่าเพชรฤทธิ์เป็นรองโอ้ปรากฏว่าเพชรฤทธิ์ เอาอยู่นะเพชรบ้านไร่เกาะเกี่ยวไม่ได้เลยวันนั้นแพ้เสียแชมป์112วันนี้มาเจอหยกคีรีหงแดงชอบหยกคีรีนะ ชอบไปที่ ในเหนียวแน่น อาวุธมีหมัด ท่าตรวจดีเยี่ยม วันนี้หยกคีรีนักชกรุ่นพี่นะขุนเข่าตำเรทมจะเบียดชนะเพชรฤทธิ์ แสน พีเคแสนชัยมวยไทยยิมสนุก มาที่คู่เอกวันชัยน้อยพานทองยิมเจอกับเพชรสยามน้ำดื่ม T2A Water อุบล122วันชัยน้อยเนี่ยจอมเก๋าจากนครพนม อดีตแชมป์118ช่อง7ขณะที่เพชรสยาม19จากเกิบกาบเชิงสุรินทร์อดีตแชมป์122ราชดำเนินโอ้โหแชมป์ชนแชมป์ มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงว่าเก๋าก็ต้องวันชัยน้อยขณะที่สดก็ต้องเพชรสยามฟอร์มล่าสุดนะของวันชัยน้อย ชนะเด่นศิษย์นายกทวีปตะพงศ์แพ้ขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนชนะแพ้ฉลามดำนายกเฮต้าสลาเสียแชมป์118ขณะที่เพชรสยามเนี่ย ชนะเพชรสังวานสอสมานกาเมนชนะสองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนสุดท้ายชนะปานเทศสิทธิ์หนุ่มน้อย ซ้ายไหลเรือไฟเก๋าเกมแข้งซ้ายหมัดซ้ายถีบขวาลูกศอก ฝีมือ IQ เยี่ยมขณะที่เพชรสยามเนี่ยเพชรสยามซ้าย แข้งซ้าย เข่าใน ศอกคม โอ้โหมวยคู่นี้ถ้าพูดถึงเก๋าก็ต้องวันชัยน้อยขณะที่สดก็ต้องเพชรสยาม มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เพชรสยามนะ ดูอาจจะเป็นรองหลายอย่างแต่ในเรื่องของหูจิตหัวใจมวยนะอะไรก็เกิดขึ้นได้วันนี้มองว่าเพชรสยามนะ หงแดงมองว่าลูกท่าทรหดอดทนนี่ใช้ได้ ขาเนี่ย ยืนได้เข่าในเนี่ยเหนียวแน่นศอกคม วันนี้ถ้าเกิดว่าเพชรสยามไม่กลัวนะ ไม่เกรงใจนะวันนี้เพชรสยาม จะเบียดเฉือนชนะ วันชัยน้อยพานทองยิมได้นะมุมมองของแดงมองว่าเพชรสยามสู้ได้ถ้าไม่เกรงบารมีวันนี้ถ้าเกิดเกรงบารมีวันนี้เสร็จวันชัยน้อย พานทองยิมได้เหมือนกันวันนี้หงแดงคู่เอกนะวันนี้ซื้อไปที่ความสดของเพชรสยาม น้ำดื่ม T2A Water บนวันนี้จะอาศัยว่าสด เบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นพี่อย่างวันชัยน้อย พานทองยิมสนุกนี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สี อาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมโดยหงแดงสุรินทร์ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร มวยเคยชนะกันมาวันนี้มองว่าทัพหลวงแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็มองว่าเร็วกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะย้ำแค้นพรนำโชคสภูมิพัฒน์สนุก ชอบ2วันนี้หงแดงชอบไปที่โยคิรีทีเอ็นมวยไทย วันนี้ขุนเข่าตำเรยทมดูว่าแกร่งทั่วแผ่น นอกได้ในดีโดยเฉพาะหมัดนะวันนี้หงแดงมองว่าโยคิรีพัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะมากๆผันตัวเองจากมวยเข่ามีหมัดแจม วันนี้โยคิรีจะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นน้องอย่างเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทย นี่คือชอบ2โยคีรีส่วนชอบ3วันนี้ชอบไปที่เพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะ ชอบไปที่ เคลื่อนไหวบ่อยกว่านะ ซ้ายได้เปรียบสรีระรูปร่างดีวันนี้ ในนะวันนี้มองว่าในไม่ให้ก้องภพเกาะเกี่ยวได้นอกเนี่ยรับกินเลยวันนี้มองว่าเพชรก้องฟ้าดูดีกว่าทางมวยได้เปรียบจะเบียดเฉือนชนะ ก้องโนวาหรือก้องภพสนุกนี่คือชอบ3ส่วนชอบสุดท้ายวันนี้ชอบไปที่เพชรสยาม ซื้อไปที่ความสดวันนี้เพชรสยามจะเบียดเฉือนชนะ วันชัยน้อยพานทองยิมสนุกนี่คือมวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมโดยหงแดงสุรินทร์ก่อนจากกันนะวันนี้หงแดงมี ความคิดมุมมองของกูรูเกาจิ้งนะ มองคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีไปดูซิว่าเขาพูดถึงคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีว่าอย่างไรน่าสนใจมากๆทิ้งท้ายกันด้วยมุมมองทัศนะของกูรูเกาจิ้งวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ วันชัยน้อยเจอกับเพชรสยามพี่หลวงมองคู่นี้ว่ายังไงพี่
คู่นี้นะครับกระดูกกับประสบการณ์วันชัยน้อยดีกว่าครับอาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัด แต่ว่าความมั่นคงผมว่าเพชรสยามไวกว่าหนึ่งกิ๊กแล้วผมว่า กำลังใจเข้ามาแล้วเพราะเขาเป็นมวยเก่งเพชรสยามผมว่า ปลายๆเอาอยู่มีนอกมีในจังหวะ ต้นแต่ว่าต้นๆอันตรายหน่อยวันชัยน้อยแต่ผมรู้ว่าเป็นมวยที่ปลายไม่ค่อยมั่นคง
คู่นี้ก็ ถือว่าถูกคู่ถูกเวลานะครับผม วันชัยน้อยนะครับประเภทเตะต่อยหนักนะครับกระดูกการผ่านมวยนี่ถือว่าดีส่วนเพชรสยามก็สดนะขึ้นมาแล้วก็รูปร่างดูได้น่าจะได้ลอยคู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับ แต่ผมมองนะส่วนตัวนะผมก็ยังมองว่า หลักเหลี่ยมวันชัยน้อยลูกประสบการณ์นะครับมองว่าดูดีกว่าผมก็ชอบไปที่วันชัยน้อยครับผม
ส่วนตัวนี่มึงทีกูที ผมก็ยังชอบไปวันชัยน้อยอยู่นะผมดูว่าหลากหลายกว่าแล้วก็ชกช่อง7ประจำเพชรสยามหลังๆมาก็เริ่มทำฟอร์มดีกว่าดีขึ้นมาวันนี้ผมมุมมองนะคู่เอกคู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่วันชัยน้อยจัดจ้านกว่าครับ
ชอบวันชัยน้อยครับ
วันชัยน้อย
ครับผม
เป็นยังไงวันชัยน้อย
ให้คิวมวยลูกหนักครับ
เพชรสยามอ่ะ
เพชรสยามเพราะว่าถ้าโดนก็น่าจะ กลัวบ้างครับ
กลัวบ้างวันนี้ชอบ
วันชัยน้อยครับ
วันชัยน้อย
มวยคู่นี้ผมก็ไปทางมวยที่อาวุธหนักแรงอย่างวันชัยน้อยครับ
วันชัยน้อย
ใช่ครับหัวใจครับหัวใจ
หัวใจเพชรสยามอ่ะ
เพชรสยามเขาก็สไตล์ฝีมือคลาสสิกแต่ว่าทีต่อทีแล้วผมมองว่าหัวจิตหัวใจวันชัยน้อยมั่นคงกว่าครับ
คู่นี้กระดูกการผ่านมวยนะครับประสบการณ์มวยทีอยู่ที่วันชัยน้อย แต่สภาพร่างกายเนื้อตัวกำลังดีกำลังห้าวกำลังสดอยู่ที่เจ้าเพชรสยามนะครับแต่ผมก็เอียงไปทางวันชัยน้อยนะผมดูว่าอาวุธหนักอาวุธแรงหัวจิตหัวใจมั่นคงกว่านะครับ ผมดูว่าประสบการณ์อย่างนี้ก็น่าจะผ่านไปได้ครับชอบไปที่วันชัยน้อยครับ
วันนี้วันชัยน้อยซ้อมพีเค เพชรสยามก็มาตรฐานดีกรีแชมป์ทั้งคู่เลยนะ อ่ะไอ้วันชัยน้อยครับซ้ายไหลเรือไฟครับ
วันชัยน้อยนี่ก็ถือว่า ช่วงหลังหายไปพักแล้วกลับมาช่วงนี้ก็ร่างกายถือว่าดีอันนี้ก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เข่าก็ดีเพชรสยามถือว่าเพชรสยามนี่ถือว่าอาวุธครบเครื่องนะช่วงหลังนี่สดเจ้าเพชรสยามเนี่ย น่าจะระยะยาวๆท้ายๆผมว่าน่าจะเบียดเข้าป้ายได้
มวยคนนี้ก็มวยซ้ายนำกันครับเพราะว่าผมชอบที่เพชรสยามว่าร่างกายดีกว่าครับขยับขยาย บ่อยกว่า ได้ หลังๆก็เริ่มฟอร์มเพิ่มกลับมาครับเพราะว่าชอบเพชรสยาม